แต่ว่าสิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีเนี่ยเขาครอบคลุมการทำฟันของเราเนี่ยถึง สิบสาม รายการ
อืม
คือทำได้ฟรีเลย สิบสาม รายการ ทั้ง สิบสาม รายการก็ประกอบด้วย หนึ่ง ถอนฟัน สอง อุดฟัน อุดคอฟัน
ครับ
สาม ขูดหินปูนนะครับ การเกลาฟันหรือเกลารากฟันนะครับ สี่ ฟันปลอมฐานพลาสติก ทั้งแบบซี่ถอดได้และแบบทั้งปากถอดได้ แล้วก็มี สี่จุดหนึ่ง ก็คือฟันปลอมแบบถอดได้มีอายุการใช้งาน ห้า ปีนะครับ แล้วก็แพทย์ก็จะวินิจฉัยเองว่าควรจะใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสมกับสุขภาพช่องปากของท่านนะครับ
ครับ อืม
ห้า รักษาโพรงประสาทฟันน้ำนมก็คือรากฟันน้ำนม หก ใส่เพดานเทียมในเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ เจ็ด ผ่าฟันคุดตามข้อบ่งชี้ของทันตแพทย์ แปด เคลือบหลุมร่องฟันสำหรับเด็กโตและวัยรุ่นอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี เก้า การทาฟลูออไรด์วานิชสำหรับเด็ก เก้า เดือนถึง ห้า ปี สิบ การเคลือบฟลูออไรด์สำหรับเด็กโตและวัยรุ่น หกถึงยี่สิบสี่ ปีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุนะครับ สิบเอ็ด โรคปริทันอักเสบนะครับ สิบสอง การผ่าตัดใส่รากฟันเทียมสำหรับผู้ที่ไม่มีฟันทั้งปาก ให้บริการผู้ป่วยที่ไม่มีฟันทั้งปากและมีข้อบ่งชี้การใส่รากฟันเทียม อันนี้อย่างที่คุณเก่งบอกเมื่อสักครู่เนาะ
อืม
ก็คือพอมีฝีมือคนไทยแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันถูกลงก็จะกระจายการช่วยเหลือได้มากขึ้น
ครับ อืม
และ สิบสาม การจัดฟัน
อืม
สำหรับผู้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่าปากแหว่งหรือเพดานโหว่ตามดุลพินิจของทันตแพทย์
ครับ
สิบสาม รายการนี้ใช้สิทธิ์บัตรทองทำฟรีทั้งหมดเลยสำหรับคนไทยทั่วประเทศนะครับ
อืม
และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสิทธิ์บัตรทองก็คือทุกคนเกิดมาปั๊บมีสิทธิ์บัตรทองเลย
อืม
โดยอัตโนมัติ
ครับ
สำหรับคนไทยทุกคน และถ้าเกิดท่านโตมาท่านไปเข้าเป็นข้าราชการ
อืม
ท่านก็ไปใช้สิทธิ์ข้าราชการ
ครับ
ท่านไปทำประกันสังคม ท่านก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมแต่ถ้าเกิดท่านไม่มีสิทธิ์อื่น
อืม
ท่านก็จะมีสิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีโดยอัตโนมัติ
อืม
อันนี้ก็คือสิทธิ์พื้นฐานของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ